กับผมนายสมพร เชาวรินทร์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าสำนักงานทนายความนายสมพร เชาวรินทร์ และเป็นรองประธาน มูลนิธิถ้ำกระบอกคนที่หนึ่ง กับผมจบการศึกษาจากนิด้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะรัฐประศาสนศาสตร์ ภาคพิเศษนิด้าเจ็ดนครราชสีมาครับ เคล็ดลับในการสร้างแรง บันดาลใจครับ ไม่มีอะไรสำคัญ ด้วยตัวที่ได้รับการข่มเกลาจากนิด้า ได้ความ ใช้ความธรรมดาความเรียบง่าย ความเข้าอกเข้าใจ ผู้ร่วมงานทุกคนโดยเฉพาะผู้ใต้ครับบัญชา คิดดีทำดี รู้จักให้อภัย คิดก่อน ทำงานด้วยความมุ่งมั่น โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า ส่วนตัว กับผม มีความภาคภูมิใจที่สถาบันอันทรงเกียรติเห็นคุณค่าของกับผม ซึ่งถือเป็นกำลังใจที่จะทำให้กับผม ได้นำความรู้ที่ได้จากสถาบันศึกษาแห่งนี้ รวมถึงประสบการณ์จากการทำงานที่ผ่านมา ไปถ่ายทอดให้แก่บุคคลทั่วไป ทั้งในวงราชการเอกชน และภาคประชาสังคมต่อไป ในโอกาสนี้ กับผมขอขอบคุณที่สถาบัน และคณะกรรมการสรรหาที่ให้เกียรติคัดเลือกกับผมให้เข้ารับพระราชทานรางวัลดังกล่าว กับผมจะรักษาไว้ ซึ่งเกียรติคุณของรางวัลพระราชทาน ที่ได้รับครั้งนี้ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าและศิษย์รุ่นพี่ขอให้ท่านที่กำลังศึกษาในสถาบันแห่งนี้ ได้ตักตวงความรู้ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดจากเหล่าคณาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นการศึกษาเพราะความรู้จากบทเรียนในชั้นและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆระหว่างอาจารย์เพื่อนนักศึกษา จะเป็นข้อมูลซึ่งเรียกว่าคลังข้อมูล ที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตการทำงานหรือแม้แต่การดำรงชีวิตส่วนตัว ได้เป็นอย่างดีสุดท้ายนี้กับผมขออวยพรให้นักศึกษารุ่นน้องทุกท่านประสบความมุ่งหมายตามที่ท่านประสงค์ทุกประการด้วยครับขอขอบคุณครับ